สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆนะฮะ อยู่กับช่องก็เก่งเกิดมาซ่อมอีกแล้วนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับกับนิสสันอเมร่านะฮะ อ่า ปิดอ่างเรียบร้อย เดี๋ยวถ่ายเอเติมน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวเทียนก่อน นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อยแล้วนะครับ อาจจะเปลี่ยนหัวเทียนสี่หัวนะครับ หัวหนึ่งต้องถอดท่อไอดีออกนะครับ ถอดท่อไอดี ถอดกรองอากาศนะครับ เร่ง ถอดออกนะครับ เดี๋ยวถอดให้ดู นี่ครับรื้อมาแล้วนะฮะท่อไอดีนะครับ มันจะรื้อยากนะครับ เพราะว่า มันจะติดตัวนี้ นี่ นี่ครับ ติดตัวเนี้ย มันต้องถอดน็อตคานออกให้มันขยับได้นะครับ แล้วก็ดึง มันจะมีติดสายฝากระโปรงด้วยนะครับ เวลาจะดึงดึงยาก เนี่ยที่ผมเคยบอกนะครับว่า ให้เน้นเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ย เนี่ยต้องเน้นเรื่องน้ำมันเครื่องนะครับ เป็นเม็ดทรายเลย นี่ครับ นี้เกิดจากการหมุนเวียนของอ่า อี จี อาร์ นะครับ ในเครื่องยนต์เบนซินนะ มันจะเป็นเม็ดทรายเลยนะครับ ถ้า เราใช้น้ำมันเครื่องไม่ตรงนะครับ <laughs> เปลี่ยนช้านะ หรือว่าเปลี่ยนใช้น้ำมันเครื่องไม่ตรงประเภทนะครับ ไม่ตรงกับการใช้งานนะ อ่า ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ มันบี้แล้ว ถ้าเรา เนี่ยครับ เห็นไหม เนี่ย ปกติเครื่องเบนซินยังไม่ค่อยมีนะครับ นอกจากว่า อ่า เป็นรถที่แบบขับช้านะ ขับช้านะครับ อี จี อาร์ มันจะเปิดนะ ตัวไหนคือ อี จี อาร์ หมุนเวียนไอเสีย เครื่องเบนซินก็มีนะ เดี๋ยวผมให้ดู ก็ หน้าตาเป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่แล้วก็วนนี่แป๊บออกนี่นะครับ ออกแป๊บข้างหลังมานะครับ นี่มาขึ้นแป๊บนี้นะเนี่ย เข้าท่อรวมไม่ดี นะฮะ ไอ้น้ำมัน ที่มันระเหยมาก็จะระเหยมาจากช่องนี้นะครับ นี่ ไอดีก็เริ่มมีเขม่าเยอะนะครับ แล้วก็กรองอากาศนะสำคัญมากเลย กรองอากาศเดิมๆเนี่ย ถ้าเราใช้นานๆนะครับ ไอ ไอระบายน้ำมันเครื่องที่ออกมาจากตัวนี้นะ ไอระบายน้ำมันเครื่องอ่ะ มันจะพ่นออกมาในในนี้นะครับ นี่อยู่ด้านนี้ มันจะพ่นออกมาอย่างเงี้ย นะครับเนี่ย แล้วทีเนี้ยบางทีมันมีช่วงที่ว่าลิ้นไอดีมันปิด อ่า ลิ้นเร่งอ่ะปิดอยู่นะครับ แล้วหลีให้เป็นช่วงรอบเดินเบานะครับ ถ้าใครยังไม่เคยเปลี่ยนนะ ตัวเนี้ยจะแฉะเลยนะครับ แฉะแล้วก็ดำเลยนะ Honda ก็เป็นนะครับ แต่เป็นน้อย แต่นิสสันนี่จะเป็นเยอะนะครับ มันจะแฉะเปียกเลยนะครับ อ่า ไม่ต้องเป่าแล้วละครับ พวกเนี้ยเปลี่ยนได้เลยนะครับ เปลี่ยนได้เลย ส่วนหัวเทียนก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ของเดิมก็ ปลายเริ่มดำแล้วนะ ของเดิมจะเป็นสีขาวๆนี่ครับปลาย มองไม่เห็น นะครับเขาเมานะมันเกาะ เนี่ย แล้วก็ จะใช้เป็นของตัวนี้นะครับ เนี่ย อันนี้ก็หลายร้อยอยู่นะครับ เลย หกร้อยกว่าบาท อันนี้เฉพาะอันนี้หกร้อยกว่านะครับนี่ หกร้อยกว่าบาทนะครับ สวยงามสวยหัวเทียนสวยแต่มือนี่ขี้เละขี้เหร่ ก็จะเปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่เลยนะครับผมเปลี่ยนไปแล้วหัวหนึ่งนะ ก็เลยมาถ่ายดูบางทีบางคนเบี่ยงเอานะครับเบี่ยงเอาไม่ถอดท่อร่วมทีนี้ พอเราไม่ถอดท่อร่วมเนาะตรงเนี้ยมันจะสกปรกนะครับ เนี่ยตอนแรกเป็นเม็ดทรายอะไรข้างในอ่ะผมล้วงเอานะครับล้วงเอาผ้ารูด เอาผ้าดึงนะครับบอกว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยสิ่งสำคัญเลยนะครับ เนี่ยมันมีผลระยะยาวเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวต้องล้างก่อนนะครับ เช็ดถูล้างก่อนนะครับแล้วใช้น้ำยาฉีดเอานะ ตัวนี้ ลิ้นเร่งนี่จะไปดันเปิดไม่ได้นะครับเพราะมันเป็น step motor นะ เป็นมอเตอร์นะครับเนี่ย อันนี้ไม่ถือว่าเยอะหรอกครับ เพราะไม่มีเขม่าเป็นก้อนอันนี้เป็นแบบว่าเป็นเหมือนเป็นผงทรายอะนะครับ เนี่ยมันมาจาก ระบบ อี จี อาร์ นะครับ น้ำมันเครื่องเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ผมบอกได้เลยยิ่งรถขับช้าๆเนี่ย ต้องเป็นน้ำมันเครื่องที่แบบเกรด สังเคราะห์ร้อยเลยนะครับ เจ้าของผมถามเจ้าของเนี่ยแกเติมอะไรมาแกเติมสิบสามสิบนะครับ รถอีโก้คาร์นะครับสามสูบนะ อย่างน้อยก็ต้องเป็นเบอร์นี้นะครับ สิบสามสิบก็เติมได้นะครับแต่มีผลระยะยาวนะครับอันนี้ผมไม่ได้ห้ามนะครับใครจะเติมก็แล้วแต่นะครับอยากจะประหยัดก็เติมไปนะฮะ ส่วนมากผมก็จะเติม ซื้อตัวนี้นะครับเนี่ยจะเป็นพวกเนี้ย ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ นะครับ อ่าเป็นมาตรฐานของ Eco Car อยู่แล้วแต่สิบสามสิบก็ได้แล้วก็เป็นยี่ห้อที่แบบดีๆแพงๆหน่อยนะ แต่ตัวนี้รู้ๆอยู่ครับ ยี่ห้อ ยี่ห้อยอดนิยมนะฮะราคาถูก นะฮะเวลาเราไปเดิน อ่า เข้าห้องน้ำปั๊มใหญ่ๆก็ยี่ห้อเดียวครับหรูที่สุด พอนานๆไปมันจะแดงเลยนะครับมันจะแดงแบบเป็นแดงสีน้ำตาลเลยมันจะเป็นสีน้ำตาลเลยนะข้างในเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับพอเราใช้ไปนานๆนะ นะครับน้ำมันเครื่องเนี่ยเน้นหน่อยนะครับอย่าอย่าถือว่าถูก ถูกแล้วก็ใช้ได้นะครับ อ่า เรื่องน้ำมันเครื่องเนี่ยบางทีเราคุยไปก็ ห้ามกันยากนะครับ นะฮะอะไรที่ถูกที่สุดประหยัดที่สุดเอาเอาอันนั้นแหละครับเติมไปอนาคตก็ว่ากัน นะฮะเปิดมาแดงเถือกเลยข้างใน พี่ใครเคยเห็นรถแท็กซี่ครับแดงเลยข้างใน แดง ขนาดรถบ้านยังเป็นอ่ะคิดดู ประเภท ใช้ของถูกแต่ถ่ายหมื่นกว่าโลอ่ะเออ นะครับมันก็มีนะฮะมันก็มีนะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับถ้า จะ save นะฮะก็เป็นรถท่านเองนะครับ ยิ่งรถขับช้าๆเนี่ยอย่าคิดว่าว่ามันจะไม่สึกหรอนะครับถ้าเราใช้น้ำมันเครื่องไม่ตรงนะครับ ผิดประเภทนะฮะ ทุกช่องแล้วครับ อู่ทุกอู่นะครับเขาก็จะเน้นเรื่องน้ำมันเครื่องนะฮะ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ยของเหลว ก็พยายามใช้ให้ตรงกับ ชนิดที่เครื่อง เครื่องยนต์ต้องการนะครับ นะฮะบางทีพอเราใช้ไปนานๆเนี่ยพวกวาล์วแปรผันเนี่ยตัวโซลินอยด์วาล์ว วี วี ที ไอ วาล์วแปรผันตัวเนี้ย บางทีข้างในมันติดนะครับมันทำงานไม่ได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะแต่ ในปัจจุบันเนี่ย ถ้ารักษาได้บำรุงรักษาได้ ก็บำรุงไปเถอะครับ นะฮะเวลาเราไปกินของก็อยากจะกินของดีๆนะครับ แต่เวลาเครื่องยนต์เราไม่ให้ของดีกับเครื่องยนต์นะฮะ ก็ ดูแลเขาบ้างนะครับ อย่างน้อย เขาก็พาเราไปไหนมาไหนได้นะฮะ <laughs> แต่ถ้าเกิดไม่สนใจ ใช้ฉันไม่สนใจหรอกห้าปีฉันก็เปลี่ยนรถใหม่แล้วโอ้อันนั้นไม่เป็นไรครับจัดไป <laughs> จัดไปเลยครับไม่ว่ากันครับผม นี่นะฮะตัวนี้นะครับนี่ รูระบายนะครับนี่ โอ้ส่องไงมันเห็นเนี่ยมือก็มีแค่สองมือ เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวระบายไอน้ำมันเกียร์นะครับ เจ้าของนี่แบบไม่กล้าล้างนะครับเพราะว่ากลัวมีปัญหานะ อันนี้แล้วทำเสร็จอะไรเสร็จผมก็จะล้างให้นะครับ แล้วก็ส่งงาน จะล้างใช้แบบน้ำราดธรรมดานะครับไม่ไม่อัดฉีด เอาแค่คราบขี้ดินออกนะครับ ก็ เดี๋ยวอีกสองหัวนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้ดูนะครับ จะถอดมาให้ดูครับ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> ฝนตกครับต้องรีบทำ ฝนลงเม็ดแล้วฝนสาดแล้ว เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่แล้วก็เปลี่ยนหัวเทียนนะครับ เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องนะครับ เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องเส้นใหม่ มันเกียร์ก็เติมเรียบร้อยนะครับ ฝนตก แล้ว ถ้าฝนไม่ตกนี่เราจะออกไปลองขับเลย แต่นี่ฝนตกนะไม่อยากออกไปแล้วนะครับ เอ่อเบ็ดเสร็จเรียบร้อยพรุ่งนี้ล้างรถนะครับ <laughs> ถ้าฝนไม่ตกนะล้างรถ พรุ่งนี้เราไปลองเทสวิ่งอีกรอบนะครับ ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อ่าจะดูข้ามไปข้ามมานะฮะ ดีต้องรีบทำนะครับฝนฝนสาดนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับการรับชมนะฮะช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม เอ่อ ให้ดูสายพานก่อนแป๊บ ลืมลืมลืม สายพานนะครับสายพานหน้าเครื่อง นี่ครับ ถ้าเรามองนะครับเรามอง เรามองเนี่ยเวลาเรามองลงไปเราจะเห็นนะครับเนี่ยมีทั้งเม็ดหินแล้วก็อันนี้แตกแล้วครับสายพานมันจะร้องนะเอียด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 เวลาเราวิ่งอ่ะ มันจะเอียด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 จะร้องตลอดเลยครับ หมดสภาพแล้ว เส้นเดียวครับทำทุกอย่าง นะฮะ ขอบคุณมากเลยครับ กับการรับชมนะฮะช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับผม สวัสดีครับ